สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ไปเกาะสีชังกันนะคะสองวันหนึ่งคืนด้วยงบ สองพัน บาทต่อคนค่ะ โดยเริ่มต้นที่เอกมัยนะคะ เรานั่งรถตู้คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปต่อที่ โรบินสันชลบุรีค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงได้ แล้วก็ไปต่อตุ๊กๆนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ เป็นราคาเหมาไปกี่ท่านก็ แปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็เขาก็จะไปพาเราไปที่ท่าเรือเกาะลอยนั่นเอง ก็นั่งเรือข้ามไปนะคะ หกสิบ บาทต่อท่านค่ะ ไปที่ท่าเรือเทววงศ์นะคะ ก็คือเกาะสีชังนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปทำการโทรหาทางที่พักเพื่อให้เขาเนี่ยมารับเราค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเช็คอินให้เรียบร้อย ต่อด้วยจองมอเตอร์ไซค์ค่ะ เช่ามอเตอร์ไซค์กับทางที่พักอยู่ที่ สามร้อย บาท จองกี่โมงคืนเวลานั้นเลยค่ะทุกคน อย่างเช่น จองบ่ายสองก็คืนบ่ายสอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเช็คเอาท์เที่ยง แต่คุณยังสามารถไปเที่ยวต่อได้นะคะ ซึ่งพอเราเช็คอินเรียบร้อยเช่ามอเตอร์ไซค์เรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปเติมพลังกันต่อเลยค่ะ โดยเริ่มจากการรับประทานพิซซ่านะคะ กับสปาเกตตี้แล้วก็น้ำหวานนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ไปลุยกันต่อค่ะในการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะคะ ไปศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ อันนี้ทุกคนต้องไปนะ คือวิวดีมากแล้วก็คือศักดิ์สิทธิ์มากเลย ตามภาพเลยทุกคน คือคุ้มค่ากับการแบบขึ้นไปมาก คือตอนเราไปอะแบบปกติจะมีรถราง แต่ว่าพอดีว่าวันที่เราไปอะมันหมดแล้วมันหมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะพอเราไหว้เสร็จใช่ไหม เราก็ไปกันต่อที่ เอ่อ หาดถ้ำพังค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่เราไปอะมันเป็นหน้าพายุอะโชคดีแค่ไหนแหละที่แบบตอนไปไม่เจอคลื่นไม่เจอแบบฝนอะไรเงี้ยอืมโชคดีมาก แล้วก็แบบอืม happy มากอะไรเงี้ยค่ะ คือแต่ก็ลมดีนะอืมเราก็ไปแวะแป๊บเดียวเพราะว่าเรารู้สึกว่า อืม <laughs> มันมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะอ่ะอันนี้รีวิวแบบตามจริงนะ ไม่อวยไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะต่อด้วยเราก็ไปกันที่ ถ้ำทะลุซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหาดถ้ำพังนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นทางลงที่แบบค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่คือมันดีมากจริงๆเลยทุกคน แล้วก็มีแหลมจักรพงศ์ที่เขาฮิตกันนะคะ แต่ว่าเราอะกลัวเราไม่กล้าค่ะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายมา ซึ่งเราเสียดายมากเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์เลย แต่ทีเนี้ยเราก็แบบได้แค่อยู่ไกลๆนะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากไปถ่ายเนี่ยก็คือไปได้ อย่างที่เราไปอ่ะมันเป็นวันธรรมดา คือคิวมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ แต่ว่า ถ้าคุณกลัวความสูงหรือแบบว่ากลัวตกอะไรเงี้ยเราก็ไม่แนะนำเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเป็นคนซุ่มซ่ามมากเราก็แบบโอเคไม่ดีกว่า อืม แล้วมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ มันก็จะมีจุดอื่นๆอีกที่แบบที่เราไปอ่ะมีท่ายายทีมมีแบบคือมีอีกมากมายเลย แต่ว่าเราเองเราก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วที่สุดท้ายที่เราไปนะเราว่าหมายถึงตอนเย็นนะคะ คือทุกคนต้องไปนะคะที่เนี่ยเราแนะนำเราให้แบบสิบเต็มสิบเลยก็คือช่องเขาขาดค่ะ ตามภาพที่เราได้ลงไว้เลยอ่ะแบบไปดูพระอาทิตย์ตกคือแบบ คือแบบลมดีมากทุกคนนั่งเล่นแบบนั่งชิลๆสบายๆนั่งรับลมกันได้แบบ happy มากเลย แล้วแบบเราก็จบวันนั้นด้วยตรงนั้นค่ะ แล้วเราก็ไปแบบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาขนมหาอะไรแบบกินจุบจิบเพราะว่าเราอะกินข้าวไปตอนแบบก็เกือบเย็นแล้วไงมันก็ไม่ได้หิวอะไรมากเราก็ซื้อขนมขนมอะไรเข้าไปห้องพักเสร็จแล้วเราไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำซึ่งแบบส่วนตัวมากทุกคนเออลืมบอกไปว่าเราพักที่ The De'anchor ถ้าอ่านไม่ผิดนะน่าจะชื่อนี้ซึ่งเราไปอะแบบตกคนละเก้าร้อยกว่าบาทเองอะแล้วแบบวิวสระว่ายน้ำแล้วแบบไปเล่นน้ำที่แบบ มีเราคนเดียว เรา <laughs> กับเพื่อนอะไรอย่างนี้